เรานอนคว่ำกันเนาะเพราะหลายวันเราไม่ได้เล่นแล้วเมื่อยหลัง โอเคนอนคว่ำนะ เอาหน้าผากวางลงพื้นนะคะ โอเค แล้วก็ สองมือวางให้เสมอหัวไหล่ไว้นะคะ ถ้า advance ก็จิกปลายนิ้ว basic ก็วางอุ้งมือลงนะคะต่อไปครูจะทำ advance ให้ดูนะคะ basic ดู member นะคะวางหน้าผากบนพื้นท่าพวกนี้จะทำให้ ต้นแขนเรานะคะกระชับแข็งแรงจะไม่เป็นท้องเรือนะคะ เท้าสองข้างชิดก็ได้หรือว่าจะกางเท้าก็ได้ยืนด้วยปลายเท้านะคะเอาหลังเท้าวางชิดพื้นไว้หายใจเข้าลึกหายใจ ยกหลังขึ้นแหงนหน้ามองข้างบนค้างไว้อันนี้ท่าคอบรานะคะแต่ basic ก็เอาอุ้งมือลงนะคะงอศอกสองข้างแหงนหน้ามองข้างบน advance แล้วก็ตั้งปลายนิ้วขึ้นนะคะ5 4 3 2 1หายใจเข้าลึกๆหายใจหันตัวมองข้ามหัวไหล่ขวามองส้นเท้าซ้ายเราให้ได้นะคะบิดตัวให้เยอะๆ5 4 3 2 1แหงนหน้ามองข้างบนค้างไว้หายใจเข้าลึกหายใจหันตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายดูส้นเท้าขวานะคะ5 4 3 2 1แหงนหน้ามองข้างบนไว้ หายใจเข้าลึกลดหน้าผากวางลงพื้นหนึ่งลมหายใจนะคะหายใจแหงนหน้ามองข้างบนท่าคอบราไม่ต้องเหยียดสองแขนตรงนะคะงอแขนไว้หายใจเข้าลดหน้าผากลงหายใจออก หายใจเข้าครั้งที่สามหายใจออกหายใจเข้าครั้งที่สี่หายใจออกหายใจเข้าครั้งสุดท้ายหายใจเหยียดสองแขนตรงแหงนหน้ามองข้างบนเยอะๆ5 4 3 2 1ค่อยๆลดหน้าผากลงต่อไปละเหยียดแขนสองข้างนะคะหายใจเข้าลึกหายใจเหยียดสองแขนตรงแหงนหน้ามองข้างบน5 4 3 2 1ค่อยๆลดหน้าผากลงหนึ่งลมหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้าครั้งที่สองหายใจออกท่าพวกนี้จะทำให้ต้นแขนเรากระชับนะคะหายใจเข้าครั้งที่สามหายใจออกหายใจเข้าครั้งที่สี่หายใจออกหายใจเข้าครั้งสุดท้ายหายใจออกค้างไว้ลดอุ้งมือวางลงพื้นแหงนหน้ามองข้างบนค้างไว้เยอะๆ5 4 3 2 1ยังอยู่ในท่าเดิมต่อไปเราจะยกสะโพกสูงจากพื้นนะคะเข่าสูงจากพื้น หายใจเข้าลึกหายใจยืนด้วยหลังเท้าแหงนหน้ามองข้างบนมันจะได้ยืดเหยียดหลังเยอะ5 4 3 2 1ยืนด้วยปลายเท้าซ้ายพับเข่าขวาชี้ขึ้น5 4 3 2 1ลดปลายเท้าขวาลงพับเข่าซ้ายชี้ขึ้น5 4 3 2 1ลดหลังเท้าลงแอนอกแหงนหน้ามองข้างบน5 4 3 2 1ชายโพสกลางเข่าไว้นะคะลดสะโพกวางลงพื้นสองแขนยืดไปด้านล่างหยุดศีรษะไว้หายใจเข้าหายใจพยายามกางเข่านะคะให้สะโพกนั่งลงพื้นไว้5 4 3 2 1ยกตัวขึ้นยกสองแขนชิดหูเวลากางเข่าเข่าชิดได้นะคะถ้าไม่ได้ก็กางได้นะคะโอเค